สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟนะครับผม ส่วนเครื่องเย็นตาโฟนะครับของเราก็จะพลิกแพลงไปตามสถานการณ์นะครับผม นี่นะครับเราจะมาทำกันวันนี้นะครับ เราก็ได้ทำการซอยผักนะครับ ก็จะมีไส้กรอกครับ มีเต้าหู้ไข่ครับ แล้วก็มีผักครับ แล้วก็มีนี่ครับ น้ำต้มเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับมาม่านะครับ เย็นตาโฟวุ้นเส้นต้มยำหม้อไฟ นี่นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะเทเส้นลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ เทเส้นลงไปแล้วครับ ตามด้วยเครื่องทั้งหมดครับ นี่นะครับ ดูนะครับ กินคนเดียวครับ ใส่หมดเลยครับ ตูม ใส่แล้วเต้าหู้ไข่ลงไปแล้วครับ ผักลงไปแล้วครับ ต้มพร้อมกันครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเทเครื่องปรุงลงไปนะครับ น่ากินมากครับ แล้วก็มีพริกของมันอีกนะครับ นี่ครับ มีเครื่องเย็นตาโฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ปิดฝานะครับ นี่ปิดฝานะครับ โอ้โห ควันขึ้นเลยนะครับ โอ้โห เดือดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นหม้อไฟของเรานะครับ น่ากินมากครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูอีกรอบนึงนะครับ น่ากินมากครับ เสร็จแล้วครับ เย็นตาโฟหม้อไฟของเราครับ นี่นะครับ เย็นตาโฟหม้อไฟของเรา นี่นะครับ เย็นตาโฟหม้อไฟของเรามาแล้วนะครับ เราก็จะทำการชิมไส้กรอกนะครับ อร่อยอยู่แล้วนะครับ ไส้กรอกนี้ ดูเส้นครับ ก็จะมีผักนิดนึงนะครับ นี่ครับ เข้มข้นอร่อยแล้วก็ควันออกนะครับ ควันขึ้นเลยนะครับ